กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม อย่างเฮ้ย วันนี้ก็อยู่กับผมกับ เฟรมเดอะเบสนะครับกับช่องเดอะเบสวันนี้ รู้สึกว่า อยากจะกินนั่น บักส้มนะครับ ก็เลยแบบมาที่ทุ่งนาของเรา ก็พอดีมาเพาะกับต้นมะม่วงเนี่ย มาเพาะต้นมะม่วง แต่ไม่รู้ว่ามันจะมีหน่วยไหมครับก็อ๋อ คือผมเห็นหน่วยมาแล้วนะครับทุกคนนี่นะครับทุกคนหน่วยมัน นี่ครับนี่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  นี่นะครับอ๋อ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีเยอะไหมครับทุกคน ออกครับ ท่านตากล้อง ผมก็เลยแบบ ไม่รู้ว่ามันจะมีเยอะไหมครับ โอ้นะครับทุกคนครับ นี่ครับ อีกสองครับ อีกสองครับทุกคนครับ โอ้ทุกคนครับข้างในอีก สองสามลูกครับ นี่ครับ โอ้โห นี่ครับ นี่ครับ ผมก็ได้ไม้มาแล้วนะครับทุกคน ผมก็จะทำการ ต่อย มะม่วง ลงมานะครับผม ไปดูกันต่อยเลยครับ ไม่รู้ว่าผมจะถึงไหมนะทุกคน น่าจะถึงเลยทุกคนเพราะผมสูงพอนะครับ โอ้ย ถ้ามีแตนนี่โอ้ ทุกคนครับมันไม่ลงไหม โอ้ยทุกคน มันอยู่สูงเกินไปทุกคน แล้วผมจะกินยังไงเดี๋ยววันเนี้ยเนี่ย
ทุกคนครับทุกคนครับผมได้แล้วครับทุกคน ผมได้แล้วครับทุกคนอ้าว ทุกคนครับ ผมว่าผมไม่ได้กินแล้วครับวันนี้เนี่ย ทุกคนครับ หนึ่งลูกหนึ่งลูกทุกคน หาต่อครับตามครับทุกคนครับ ทุกคนครับมันอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่ทางนั้นครับทุกคน ตามมาครับทุกคน นี่ครับนี่ครับนี่ครับทุกคนครับนี่ครับนี่ครับ ดูครับทุกคนดูนะ ทุกคนถ้ามันมีแตนนี่ผมเกมเลยนะทุกคน ถ้ามีแตนขึ้นมาเนี่ย ถ้ามันมีแตนขึ้นมาเนี่ยผมไม่ยังเลยนะทุกคน อ้าวทุกคนครับมันไม่ลงเนี่ย มาแล้วทุกคนมาแล้วทุกคน อ้าว ทุกคนครับ นี่ครับทุกคน คือมะม่วงของเรา ผมว่าจะหาอีกแล้วนะทุกคนมันน่าจะมีอีกแล้วทุกคน นี่ก็คือมันจะเป็น คอกหมูเก่าของผมเองทุกคนตอนนี้ก็มากแล้ว ทุกคนครับ มันอยู่ข้างในทุกคนเข้าไป ทำการใส่มันลงมานะทุกคน มันจะมีแมงงอดไหมทุกคน ใช่ไหม มันเข้าทางไหนทุกคน โอ้โอ้ โอ้ไม่ ทุกคนครับ ทุกคนครับมันเอายากมากเลยครับทุกคน ทุกคนครับมันอยู่สูงมากเลยทุกคน มันอยู่นู่นน่ะข้างบนนู่นน่ะแล้วมันจะกินมันยังไงเนี่ย โอ้ตายแล้ว ไปครับทุกคน ผมจะเอาอีก สักประมาณ2 ลูกนะครับ ไม่ได้นะครับทุกคนผมไม่ไหวแล้ว โอ้ ดูครับ นี่คือมะม่วงนะครับทุกคน นี่คือมะม่วงนะครับ ที่เราได้มาในวันนี้ครับผมก็จะเปียวยางออกแล้วก็ไปล้างครับ
นี่นะครับทุกคนคือมะม่วงที่เรา ไปล้างนะครับแล้วก็ฝานมาเป็นอย่างเงี้ยแล้วนี่คือนี่ครับ แจ่วปลาร้าครับทุกคนโอ้ยทีเดียว ส้มแก้วครับส้มแก้ว นี่นะทุกคน ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนี่ นี่โอ้เฮียเฮีย นี่ก็แจ่วของเรานะทุกคน คำแรกครับทุกคน ทุกคนกินไหมครับ ครับ ต้นหอมครับ คำที่สี่ครับ เพราะว่า เวลาผมขี้เนี่ย ไม่ต้องเบ่งนะทุกคน ก็จะไหลปุ๊ดๆออกมาเลยทุกคน คำที่5ครับ โอ้ทุกคน สุดยอดเลยทุกคน ขอไปในเครื่องเสียงสูบน้ำทุกคน คือพ่อผมสูบน้ำใส่พริกนะทุกคน เนี่ย ขมทุกคน อร่อย นี่ทุกคนนี่เห็นไหมนี่ กล้อง มันไม่โฟกัสนะทุกคน กล้องมันกาก ถ้าทุกคนอยากให้ผม มีกล้องดีๆนะทุกคน กดไลค์นะทุกคนกดแชร์แล้วก็ Subscribe กดกระดิ่งด้วยเนี่ยติ๊งติ๊งติ๊งเนี่ย กดเยอะๆนะทุกคน แล้วได้มีเงินไปซื้อกล้องใหม่ทุกคน ไม่ไหวทุกคนไม่ไหว โอ้ยดู ผมจะกินหมดไหมเนี่ย คนผมจะกินหมดไหมเนี่ยทุกคน ร้อนทุกคนร้อนร้อนมาก ร้อนแห้ง เฮียครับ Very good ทุกคน มันส้มแก้วไหม โอ้ แต่ผมก็จะสู้ต่อนะทุกคน คำสุดท้ายแล้วทุกคน ไม่ไหวแล้ว คำยังไงนะทุกคน คำโป่มนะทุกคน เนี่ยทุกคน ดู เบิ่งเดี๋ยว โอ้ย คำสุดท้ายเลยทุกคน ทำใจก่อนทุกคน ไม่ไหวทุกคน ไม่ไหว เอาคลิปนี้ทุกคน ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยทุกคน อย่าลืมทุกคน กดกระดิ่งทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และสุดท้ายผมอยากจะบอกคำว่า ขอบคุณที่ดูคลิปจนจบนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคน